ฮัลโหล สวัสดีตอนบ่ายค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ดาจะไปเดินเล่นนะคะ ไม่รู้จะที่ไหนเนาะ เมื่อกี้เพื่อนโทรมาบอก เฮ้ย Ladda ฉันจะพาเธอไปเที่ยวสันว่า ดาก็รีบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ แล้วก็ออกมารอเพื่อนข้างทาง ประมาณนี้นะคะ เออ เดี๋ยวเขาจะมารับเรา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะว่า ที่เขาจะพาเราไปมันคืออะไร เขาบอกว่าไปกินกาแฟ ไปเดินตลาด ไปดูดอกไม้ ฉันงงมากเธอ เพราะว่ามันจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเราไปด้วยกันจ้ะ
และแล้วเราก็ถึงนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าหนานจวงเหล่าเจ อยู่ในเขตพื้นที่ระหว่างซินจูกับเหมียวลี่นะคะ วันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเก่า ซึ่งมีทัวร์รถทัวร์รถบัสเยอะมากนะคะ ประมาณช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีเทศกาลดูหิ่งห้อย ซึ่งตรงนี้จะเป็นโอที่เปิดนะคะ ปกติดูหิ่งห้อยเนี่ยเขาจะไม่ให้ใครมาดูกันง่ายๆนะ เพราะเขาเป็นที่หวง เป็นที่แบบเขาเรียกอะไรหวงแหน เป็นของแบบของลับอะไรเงี้ย เขาแบบคือรู้แล้วเขาไม่บอกให้ใคร แต่ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ใครๆก็รู้ว่ามีหิ่งห้อยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ดูหิ่งห้อยจ้า เรามาเดินตลาดนัดกัน ไป นี่คือทางเข้าตลาดนัดนะคะ เขาจะมีบ่อน้ำ ไม่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือเลยค่ะ ซอย ซอยน้อยๆเนี่ย เข้าไปเลยแม่ ไม่ต้องกลัวนะจ้า โควงโควิด ยัดเข้าไป เบียดกันเข้าไปกันจ้า สองข้างทางนะคะ ก็เป็นตรอกเล็กๆ ซึ่งก็ของกินเต็มถนนเลยจ้า เราไม่สามารถจะเดินได้ตามอำเภอใจนะคะ ต้องค่อยๆขยับขยับไปแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นของกินหลากหลายนะคะ ใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็เดินผ่านนะจ๊ะ ส่วนระดาเองไม่ได้ชอบของแบบนี้ก็ขอผ่านไปเลยจ้า ไอ้ถั่วปากอ้าน่าจะเป็นของขึ้นชื่อที่นี่นะ เห็นมีเยอะมากๆเลย แต่ดาไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าถั่วอะไร นี่ของกินของใช้ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ แต่เป้าหมายของลัดดานะคะ ก็จะมีอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งมันเป็นร้านขายน้ำส้ม แต่มันต้องเข้าไปในลึกๆเลยนะจ๊ะ เกือบสุดซอยเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำโอเลี้ยง จับเลี้ยง อ่ะ อีเพื่อนก็อยากซื้อ เธอซื้อไปเลยจ้า ฉันไม่ซื้อ ฉันไม่ชอบกินแบบนี้จ้า นี่นะคะก็คือน้ำส้ม น้ำส้ม vinegar นะคะ ก็เอาไปผสมน้ำแล้วก็ดื่มแบบสำหรับช่วยย่อยอะไรประมาณนี้ จุลินทรีย์อะไรก็ว่าไป ที่นี่เขาขาย สาม ขวด หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นของขึ้นชื่อ ถ้ามาถึงหนานจวงเหล่าเจแล้วต้องซื้อ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปต่อคิวกิน น้ำแข็งใสถั่วแดง คิวยาวมากแม่ นึกว่าแจกฟรี ร้านนี้ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ เดินมาสุดทางยังไงก็เจอค่ะ คนจะอออยู่หน้าร้านแบบนี้เลย มีเมนูเดียวนะคะ ไม่ต้องไปสั่งให้ยุ่งยาก ถ้าเราเราพูดไม่เป็น ก็ไม่ต้องไปพูดจ้ะ แค่ไปเข้าคิวแล้วก็ชี้เลขหนึ่งเลขสองว่าเอาหนึ่งถ้วยสองถ้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วแต่เราเลยจ้า พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปหาที่นั่งกินได้เลยนะคะ เนื่องจากวันนี้คนเยอะมากๆ มันไม่มีที่นั่งสำหรับเราจ้า ก็ยืนกินไปเลยสิคะแม่ มีโมจิให้ประมาณหกลูกนะคะ ก็คือความเขียวของชาเขียวก็คือเน้นๆนะคะ รสชาติถึงมาก ไม่อย่างนั้นคนไม่เยอะขนาดนี้ อ้ำ นี่คือคนนะคะ หลังจากซื้อมาแล้วก็ไปยืนกินประมาณนี้ หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปอีกโซนหนึ่ง ในส่วนของโซนนี้นะคะ ก็จะเดินง่ายขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันเป็นโซนถนนใหญ่ ไม่ต้องไปเดินในตรอกในซอกในซอยเหมือนเมื่อกี้นี้แล้วนะจ๊ะ นี่ที่เราเดินผ่านก็คือบัวหิมะนะคะ เขาปอกกันสดๆเลยจ้า ซึ่งเขาให้ชิมชิ้นหนึ่งก็ถือว่าอร่อยแต่ฉันไม่ได้ซื้อจ้ะ
อันนี้ไข่นกกระ
นี่คือโมจินะคะ ทั้งหมดสามรสด้วยกัน แล้วก็มีขนมท้องที่นะคะ หลากหลายมากๆ แต่เราก็ไม่ซื้อจ้ะ เพราะฉันแพ้แป้งเธอ อันสีเหลืองนี่เขาเรียกว่าผีผาเกานะคะ
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน
ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรเนาะ กินไปคำนึงแล้วรู้สึกว่ามันบ่ใช่อ่ะเธอ มันบ่แม่นอ่ะ ฉันกินบ่ได้ ฝรั่งนี่กองละร้อยนะจ๊ะ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ ในส่วนของส้มจ้า ช่วงนี้เป็นเทศกาลส้มเนาะ ก็จะอร่อยมากๆนะคะ แต่เราไม่ซื้อตอนนี้ เราไปเดินกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาซื้อจ้า และแล้วก็ไม่พ้นร้านกาแฟจ้า นี่คือร้านกาแฟสือเอ้อเหลียวนะคะ สาขาแรกอยู่ที่สือเอ้อเหลียว อันนี้สาขาสองอยู่ที่หนานจวง ถ้าเกิดใครมาที่นี่อย่าลืม search หาคำว่าสือเอ้อเหลียวนะจ๊ะ ซึ่งฉันก็อ่านภาษาจีนไม่ออกฉันก็เดาเอานะคะ ว่าฉันเคยไปมาแล้ว เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าฉันจำหน้าตาขนมปังเขาได้ ขนมปังร้านนี้นะคะ ไม่มีใครเลียนแบบเขาได้ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมนี่ ขนมปังโรถั่วแดงนะคะ top one number one อร่อยมากๆเลย หลังจากที่เราดื่มกาแฟนะคะ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินข้ามสะพานนะคะ ไปเดินเล่นกันเนาะ ไปเดินย่อย ตามภาษาผู้เฒ่านะจ๊ะ เดินตลาดดื่มกาแฟเดินเขา แต่นี่ไม่ได้ว่าเดินเขาเนาะ เรียกว่าเดินแบบ ไฮกิ้งธรรมดา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้
โอเคนะคะ หลังจากที่ดาเนาะก็ไปเดินเล่นตลาดนัดกันแล้วนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อิ่มหนำสำราญใจกันมากๆเลยนะคะ ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย